คุณเชื่อไหมว่า เด็กหนุ่มที่เมื่อ 2 ปีก่อนยังนั่งตบยุงอยู่ข้างสนามในลีกล่างสุดของอังกฤษ วันนี้เขากลายเป็นคนที่แบกความหวังของแฟนบอลทั้งสโมสรไว้บนบ่า ถ้าคุณคิดว่ารู้จักคำว่าพรสวรรค์ดีพอ คุณอาจจะต้องคิดใหม่หลังจากฟังเรื่องนี้ เรื่องของ Mateus Bula Dami Mané นี่ไม่ใช่รายการข่าวฟุตบอลทั่วไป นี่คือเรื่องเล่าเชิงลึกสำหรับคนที่กำลังเดินทางกลับบ้าน หรือกำลังจะพักผ่อนในคืนนี้ ผ่อนคลาย เปิดหูฟัง แล้วเราจะพาคุณไปดำดิ่งสู่โลกของฟุตบอล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football Stories เรื่องเล่าคนลูกหนัง วันนี้เราไม่ได้มาคุยเรื่องซูเปอร์สตาร์ค่าตัว100 ล้านที่ใครๆก็รู้จัก แต่เราจะมาผ่าตัดสมองและหัวใจของ Mateus Bula Dami Mané เพชรเม็ดงามจากวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์สเด็กนรกแตกวัย 18 ปี ที่กำลังทำให้กองหลังพรีเมียร์ลีกต้องกินยาแก้ปวดหัว ทำไมเด็กคนนี้ถึงพิเศษ ทำไมแมนยูไนเต็ดหรือลิเวอร์พูลถึงจ้องตาเป็นมัน และที่สำคัญ เขาของจริงหรือแค่พลุที่สว่างวูบเดียวแล้วดับไป เรามาเริ่มกันในมุมเทคนิคที่หลายท่านอยากรู้ว่าเด็กคนนี้เล่นเป็นอย่างไรกันก่อนนะครับ สิ่งที่แยกมาเทอุสออกจากเด็กอะคาเดมี่ทั่วไปคือ การจับบอลแรกของเขาครับ เด็กที่โตในระบบสวยงามมักจะจับบอลนิ่ง แต่มาเทอุสจับบอลเป็น ในสถานการณ์ ภายใต้ความกดดัน หรือเวลาโดนรุม 2-3 คน เขาไม่ได้จับบอลให้อยู่กับที่ แต่เขาใช้ first touch แตะหนีตัวประกบในจังหวะเดียว บอลของเขาเชื่องเท้าเหมือนมีแม่เหล็กดูด แต่เป็นแม่เหล็กที่พร้อมจะดีดตัวหนีคู่แข่ง นี่คือทักษะที่ได้จากการเล่นในพื้นที่แคบๆ มาตลอดชีวิต ต้องพูดตรงๆว่า เขาไม่ใช่เพลย์เมเกอร์ประเภทวางบอลยาว 40 หลาแม่นราวจับวาง เขายังไม่ใช่เควินเดอบรอยน์ จุดเด่นของเขาคือ link-up play ในระยะสั้น เขาจ่ายบอลจังหวะเดียว แม่นยำมาก น้ำหนักบอลทะลุช่องในระยะ 10-15 หลา ถือว่าอันตราย แต่ถ้าให้วางบอลข้ามฟากเปลี่ยนแกน เขายังขาดความแม่นยำและความสม่ำเสมอ ตรงนี้คือจุดที่ต้องพัฒนาถ้าอยากไประดับโลก นี่คืออาวุธนิวเคลียร์ของเขา มาเทอุสมีสไตล์การเลี้ยงแบบ gliding คือเหมือนลอยไปกับพื้น ไม่ได้สับขาหลอกวูบวาบไร้สาระ แต่ใช้ body feint หรือการโยกตัวหลอกคู่แข่ง สถิติบอกชัดเจนว่า เปอร์เซ็นต์การเลี้ยงกินตัวของเขาสูงมากในพื้นที่ Final Third เพราะเขากล้าเลี้ยงจี้เข้าหาคู่แข่ง และที่น่ากลัวคือบอลติดเท้ามากแม้จะวิ่งด้วยความเร็วสูงสุด อย่าคิดว่าเป็นตัวรุกแล้วจะไม่เล่นรับ เด็กคนนี้มาจาก Rochdale ครับ วินัยเกมรับหายห่วง เขาไล่บี้ตั้งแต่แดนหน้า ไม่ใช่แค่ไล่เป็นพิธี แต่ไล่เพื่อแย่งบอลจริง ๆ สถิติการเข้าปะทะในแดนคู่แข่ง สูงกว่าค่าเฉลี่ยผู้เล่นเกมรุกทั่วไป ในขณะที่เพื่อนครองบอล มาเทอุสไม่เคยยืนเฉย เขาคือจอมหาช่อง เขามักจะวิ่งสอดไปในพื้นที่ half space ได้อย่างแนบเนียน การวิ่งของเขาไม่ใช่การวิ่งมั่ว แต่เป็นการวิ่งเพื่อดึงตัวประกบให้เพื่อนเล่นง่าย หรือวิ่งตัดหลังลายกองหลังในจังหวะที่คู่แข่งเผลอ นี่คือ IQ ฟุตบอลที่เกินอายุ 18 ปี แต่ถึงตรงนี้ต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งครับ ด้วยความที่ยังเด็ก บางจังหวะเขายังหวงบอลเกินไป มีหลายครั้งที่เพื่อนว่างโล่งๆ แต่เขาเลือกจะมุดต่อ ซึ่งเป็นเรื่องปกติของดาวรุ่ง แต่ในระดับสูง ความผิดพลาดแค่วินาทีเดียว หมายถึงการเสียประตูหรืออดได้ประตู เขาต้องเรียนรู้ที่จะเล่นง่ายๆ ในบางจังหวะ ไม่ใช่จะโชว์ทักษะเลี้ยงบอลมุดไปข้างหน้าทุกครั้งที่สัมผัสบอล เขาคือ modern forward ขนานแท้ เล่นได้หมดทั้ง 3 ตัวบน จะให้ยืนหน้าเป้าแบบ false nine ก็ทำได้ เพราะพักบอลเก่ง หรือจะฉีกไปเล่นปีกซ้ายขวาก็อันตราย แต่ตำแหน่งที่เขาฉายแสงที่สุดคือ inside forward ด้านขวา หรือหน้าต่ำที่มีอิสระในการเคลื่อนที่ และทั้งหมดนี้น่าจะเป็นคุณสมบัติพื้นฐานของผู้เล่นแนวรบ ปีกซ้าย ปีกขวา ในเจเนอเรชันถัดไป มาเทอุสสูงประมาณ 175 เซนติเมตร ไม่ใช่ยักษ์ปักหลัน แต่เขามี low center of gravity คุณเคยเห็นลีโอเนล เมสซี่หรือเอเดน ฮาซาเวลาโดนเบียดไหมครับ เขาล้มยากมาก มาเทอุสก็เช่นกัน กองหลังตัวใหญ่ๆ พยายามจะชนให้กระเด็น แต่เขากลับมุดหนีไปได้ เพราะฐานการทรงตัวเขาแน่นมาก ตรงนี้ผมไม่ได้บอกว่าเด็ก 18 คนนี้เก่งระดับเมสซี่หรือฮาซานะครับ แค่จะให้เห็นภาพว่า แม้จะตัวไม่ใหญ่ แต่ก็เบียดให้ล้มยากมาก ความเร็วต้นคืออีกจุดเด่นที่น่าสนใจ ระยะออกตัว 5 เมตรแรกของเขาสามารถทิ้งคู่แข่งได้เป็นทุ่ง แต่ความเร็วปลายระยะยาวอาจจะแค่ B บวก คือไม่ได้เร็วปานจรวดทางเรียบแบบเอ็มบัปเป้ แต่เร็วพอที่จะฉีกหนีกองหลังพรีเมียร์ลีกส่วนใหญ่ได้ พูดกันตรงๆว่า การโหม่งของเขานี่คือจุดบอด โดยส่วนสูง 175 และสไตล์การเล่น อย่าหวังให้เขาไปโหม่งแย่งกับเวอร์จิล ฟานไดค์เขาไม่ใช่เป้าหมายในการ bomb ลูกโด่ง แต่ถ้าเป็นคนเปิดเข้าไป อันนี้พอจะเป็นไปได้หน่อยครับ ร็อบ เอ็ดเวิร์ดส์กุนซือ Wolves เคยเรียกเขาว่า Little Leader เพราะในสนามเขาไม่กลัวใคร เวลาทีมโดนนำหรือสถานการณ์บีบคั้น มาเทอุสคือคนที่ตะโกนกระตุ้นรุ่นพี่ คือคนที่ขอบอลมาเล่นเพื่อพลิกสถานการณ์ เขาไม่มีอาการ choke หรือฝ่อให้เห็น นี่คือ mentality ของผู้ชนะที่หายากในเด็กอายุเท่านี้ ประตูที่เขายิงได้ในฤดูกาลนี้ พิสูจน์ให้เห็นว่า หน้าปากประตูเขาเลือดเย็นเกินวัย ไม่มีการลนลานหวดตูมตาม แต่เลือกแปรเพลทาง หรือชิปข้ามตัวผู้รักษาประตูอย่างเยือกเย็น ตัวเลขสถิติที่น่าสนใจของเขาในฤดูกาลนี้ สถิติ progressive carries หรือการพาบอลขึ้นหน้าสำเร็จอยู่ในระดับสูงมาก สะท้อนว่าเขาคือตัวขับเคลื่อนเกมรุกที่ไว้ใจได้ ไม่ใช่แค่รอยิง เขายิงได้มากกว่าค่า xG ที่ควรจะเป็น แสดงว่าเขาเป็น clinical finisher หรือตัวจบสกอร์ที่คม ใช้โอกาสไม่เปลือง และมีสถิติการสร้างโอกาสยิงต่อ 90 นาที สูงติดท็อป 5 ของทีม Wolves ทั้งที่อายุแค่ 18 แต่ก็นั่นแหละครับ ย้ำว่านี่คือผู้เล่นทีม Wolves ในแต่ละเกมคงมีโอกาสในการทำประตูไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น ถึงตอนนี้เรามาสรุปข้อดีของเขากันดีกว่าครับ เขามีความสามารถในการเปลี่ยนจังหวะเกมจากช้าเป็นเร็วได้ทันที การครองบอลในพื้นที่แคบระดับ elite เล่นได้ทุกตำแหน่งในแนวรบ จิตใจแข็งแกร่ง ไม่กลัวความกดดัน ขยันช่วยเกมรับ วิ่งไม่หมด แต่เหรียญมีสองด้านครับ ด้วยความสูง 175 ในสมรภูมิพรีเมียร์ลีก เขาแทบไม่มีประโยชน์ในลูกกลางอากาศ และในวัย 18 ปี บางครั้งก็ยังเล่นยากเกินไป ยังติดใช้เท้าขวามากเกินไป ทำให้คู่แข่งดักทางได้ง่ายถ้าทำการบ้านมาดี และการเล่นด้วยสไตล์ใช้พลังงานสูงตั้งแต่อายุน้อย เสี่ยงต่อการบาดเจ็บกล้ามเนื้อในระยะยาว
เรื่องราวของ Mateus Mané ไม่ใช่เทพนิยายเจ้าชายลูกหนัง แต่มันคือหนังดราม่าสู้ชีวิต เขาเกิดที่บาเรโร เมืองอุตสาหกรรมเก่าแก่ริมแม่น้ำทากุส ในโปรตุเกส ดินแดนที่ฟุตบอลคือศาสนา แต่โชคชะตาเล่นตลก ครอบครัวของเขาไม่ได้เติบโตที่นั่นตลอดไป ในวัย 8 ขวบ เขาต้องหอบกระเป๋าข้ามน้ำข้ามทะเลมาสู่เมืองแมนเชสเตอร์ ประเทศอังกฤษ ไม่ใช่ในฐานะนักเตะเยาวชนของแมนยูไนเต็ดหรือซิตี้ แต่มาในฐานะลูกหลานผู้อพยพที่ต้องดิ้นรน จุดพีคของเรื่องนี้อยู่ที่ Rochdale สโมสรเล็กๆ ในระดับ National League หรือประมาณ Division 5 คุณลองจินตนาการดูนะครับ เด็กที่มีเลือดโปรตุกีสไหลเวียน แต่ต้องไปฝึกฟุตบอลในลีกที่เน้นการปะทะ เตะเป็นเตะ หวดเป็นหวด สนามที่พื้นหญ้าไม่เรียบ ลมแรงและฝนตกตลอดปี นี่คือเบ้าหลอมสำคัญ มาทิอุสไม่ได้โตมากับศูนย์ฝึกหรูหรา ที่สอนให้เล่นติกิตาก้าบนหญ้าพรม แต่เขาโตมากับการเอาตัวรอด เขาเคยมีชื่อเป็นตัวสำรองให้ Rochdale ในเกมลีกระดับล่างสุด แต่ไม่ได้ลงสนาม คุณฟังไม่ผิดครับ ไม่ได้ลงสนามในลีกล่าง แต่เพียงแค่ 2 ปีต่อมา เขาคือนักเตะที่ลงไปยิงประตูในพรีเมียร์ลีก การก้าวกระโดดจากนอนลีกสู่พรีเมียร์ลีกภายในระยะเวลาสั้นๆ แบบนี้ มันสะท้อนว่าเขามีของที่โค้ชระดับพรีเมียร์ลีกมองเห็น แต่คนทั่วไปมองข้าม มันคือสัญชาตญาณดิบที่โรงเรียนฟุตบอลสอนกันไม่ได้ และถ้ามาทิอุสย้ายไปโอลด์แทรฟฟอร์ดเขาจะเล่นตรงไหน ถ้าเรามองระบบการเล่นของแมนยูไนเต็ดสมมุติว่าเป็นระบบ 4-3-3 หรือ 4-2-3-1 แบบโมเดิร์น บทบาทของเขาจะไม่ใช่หน้าเป้าเบอร์ 9 จ๋าๆ ที่รอยืนค้ำ แต่เขาจะเป็นไดนาโมในตำแหน่งปีกขวา หรือหน้าต่ำ สไตล์ของเขาคล้ายกับอเลฮันโดร กานาโช ไม่เอาชื่อนี้ดีกว่า จะมีความคล้ายอามัด แต่มีความตันและชนได้ดีกว่า มาทิอุสจะเข้ามาเพิ่มมิติในการเจาะพื้นที่แคบๆ ที่แมนยูมักจะตื้อเวลาเจอทีมรับลึก เขาเหมาะมากกับระบบที่ต้องการผู้เล่นแนวรุกที่ไล่บอลดูเดือด แมนยูยุคใหม่ต้องการ energy แบบนี้ ไม่ใช่แนวรุกที่เดินเล่นหรือยืนปรบมือแปะๆ เวลาเพื่อนไล่บอล แต่ถ้าดีลนี้เกิดขึ้นจริง การย้ายไปทีมใหญ่อย่างแมนยูในวัย 19-20 ปี คือดาบสองคม ถ้าจิตใจไม่แข็งพอ อาจจะโดนความกดดันกลืนกินเหมือนดาวรุ่งหลายคนที่ผ่านมา แต่ด้วยบุคลิก Little Leader ผมเชื่อว่าเขาเอาอยู่ คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่ผมอยากฝากไว้ไม่ใช่แค่เรื่องฝีเท้า แต่คือทัศนคติ Mateus Mané เคยให้สัมภาษณ์ว่า ผมไม่เคยลืมวันที่นั่งดูเพื่อนเล่นที่ Rochdale วันนั้นสอนให้ผมรู้ว่า ไม่มีอะไรได้มาฟรีในโลกฟุตบอล เด็กคนนี้ไม่ได้ขับรถสปอร์ตหรูหราอวดลงโซเชียล เขายังคงมุ่งมั่นซ้อม โฟกัสกับฟุตบอล เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า จุดเริ่มต้นของคุณไม่ได้กำหนดจุดจบของคุณ คุณอาจจะเริ่มที่จุดต่ำสุดเหมือนมาทิอุสที่ Rochdale แต่ถ้าคุณมีความทรหดและ passion ที่มากพอ คุณก็สามารถไปยืนอยู่ท่ามกลางแสงไฟพรีเมียร์ลีกได้ คำถามคือ วันนี้คุณกำลังสู้เพื่อความฝันของคุณ เหมือนที่มาทิอุสสู้เพื่อแย่งบอลในสนามหรือเปล่า สรุปสุดท้าย Mateus Bula Dami Mané คือของจริงหรือของปลอมทำเหมือน เด็กคนนี้อาจจะเป็นของจริงที่ยังเจียระไนไม่เสร็จ เขาไม่ใช่สินค้าสำเร็จรูปพร้อมใช้ที่จะแบกทีมลุ้นแชมป์ได้ทันที แต่เขาคือ project player ระดับ top class ที่ถ้าได้โค้ชดีๆ ขัดเกลาเรื่องการตัดสินใจ และการใช้ร่างกาย เขาจะกลายเป็นหนึ่งในกองหน้าที่น่ากลัวคนหนึ่งในยุโรป ภายใน 3-4 ปีข้างหน้านี้ จับตาดูให้ดีครับ ไม่ว่าฤดูกาลหน้าเขาจะยังอยู่กับ Wolves หรือย้ายไปทีมยักษ์ใหญ่ ชื่อของ Mateus Mané จะไม่ใช่แค่ทางผ่าน แต่จะเป็นชื่อที่พวกเราต้องพูดถึงไปอีกทศวรรษ
บางเรื่องไม่ได้ต้องการคำตอบ แค่ต้องการใครสักคนเล่าให้ฟัง ขอบคุณที่ให้ผมเป็นคนนั้น แล้วพบกันใหม่ในเรื่องฟุตบอลเรื่องต่อไปที่อาจไม่ได้พูดถึงเกม แต่พูดถึงชีวิตมากกว่านั้น ขอบคุณที่ฟังมาจนถึงตรงนี้ ขอให้เรื่องนี้อยู่กับคุณแค่พอดี ก่อนที่คืนนี้จะเงียบลง ถึงจุดนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานรู้ดิวะพอดแคสต์ทีมงานที่มีคนเดียว แต่เขียนทีมเอาเท่ไปวันๆ สวัสดีครับ